มึงโดนคอลเซ็นเตอร์ยังไงนะ
มันหลอกเอาเงินผมไปหมดบัญชีเลยครับ
แล้วมันบอกมึงว่าไง
มีคนเอาบัญชีผมไปฟอกเงิน
อ๋อมันโทรมา
โทรมา
แล้วมันก็บอกว่าบัญชีของคุณมีการฟอกเงิน
ใช่มีแล้วมันส่งรูปสมุดบัญชีมาให้ผมดู
สมุดบัญชีมึงอ่ะ
แต่เป็นธนาคารกรุงไทยซึ่งผมไม่มีกรุงไทยผมก็นึกว่า
อ้าวแล้วมึงไม่เชื่อมันได้ไง
มันบอกว่าคนทำมันเป็นเจ้าของธนาคารเก่า
อ๋อ แล้วมันก็บอกว่าคุณแอบไปทำบัตรประชาชนตกที่ไหนหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหม
ใช่เลย
แล้วก็มีคนแอบเอาบัญชีของคุณไปเปิดที่ไหนหรือเปล่า
เหมือนปะล่ะเหมือนปะล่ะ
โอ้โห
มันทำโคตรเหมือนนะเป็นชื่อผม
ไม่แล้วสรุปแล้วมันขั้นตอนคือมันหลอกบอกมึงขู่มึง
บอกให้ผมโอนตังเพื่อไปมันจะเช็คเงินว่าเงินเข้ามาจากทางไหน
เอาไปตรวจสอบก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรปุ๊บเดี๋ยวมันจะโอนคืนกลับมาแล้วมึงทำไง
ใช่15 นาที จะโอนคืนมา แล้วพอผมโอนไปปุ๊บมันบอกมีอีกสัก800,000ไหม
อ่ะ
800,000บอกพี่ผมไม่มีหรอกบ้าผมก็มีแค่นี้แหละในบัญชีอ่ะ บอกเอ้าไม่รู้ก็ไปหามายืมใครก่อนก็ได้เท่าไหร่ก็ได้โอนมา
จำไว้นะครับอันนี้เป็นอุทาหรณ์เลยนะครับอุทาหรณ์แล้วไม่สรุปโอนไปตังค์ที่มีอยู่ในบัญชีอ่ะ
แย่เลยครับ ทั้งหมด
เท่าไหร่
6,900 บาท
โอนไปเพื่อให้เขาตรวจสอบ
ใช่
ตามที่เขาบอก
ยาวเลย
แล้วสรุปยาวเลย
หายาวเลย
ที่ฝากเตือนภัยหน่อยมีอะไรจะพูดกับ
ก็
ให้คนที่ยังไม่เคยโดนบ้างครับ
เบอร์แปลกโทรมานะครับ
ทำไม
อย่าไปรับเลย
อ่าฮะ
รับแล้วถ้าเราเป็นคนเชื่อคนง่ายอยากให้เขาหลอกง่าย
แล้วทำไมแล้วมันขู่มึงกลัวไปเลยอ่ะ
ขู่ผมด้วย
อ๋อ
แบบ เดี๋ยวจะออกหมายจับนะให้มารีบมาโรงพักวันนี้
อ๋ออันนี้คุยคือปลอมเป็นตำรวจ
วิดีโอคอลมาด้วย
อ๋อวีโอไอ้เหี้ยติดอยู่ดิ
วิดีโอคอลด้วยใส่ชุดตำรวจข้างหลังเป็น background ธงชาติเลย
เหี้ยตำรวจปลอมไอ้สัส
เชื่อเลยมึงเชื่อเลย
เชื่อเลยแม่งขู่ผมตะคอกผมเสร็จเลย
อ้าว ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับใครที่เจออย่างนี้ก็อย่าไปโอนนะครับอย่าโอนเด็ดขาดนะครับผมบอกเลยอย่าโอนเด็ดขาดถ้าคุณโอนแล้วยังไงไม่มีทางได้คืนครับ
ใช่
อันนี้จากประสบการณ์จากเทคนิชเชียนของผมนะครับที่เขาโดนนะครับ
ครับผม